มาสูงมาสูงค่ะมาสูงตามคำค่ะเนาะ วันเมื่อไหนก็เปลี่ยนวัน หวยวัน วันหวยวันถี่ออกค่ะเนาะ หวยออกถี่ออกค่ะไหน <laughs> กึ่งตั้งว่าถี่ค่ะเนาะ ปากก็เห็นก็ไรงานหนึ่งอันค่ะเนาะไรงานหนึ่งก็ค่ะไหน มีไผพี่น้องค่ะเมืองไหลไหลกามดีเลยถูกหวยค่ะ <laughs> มาสูงมาสูง มือคำว่าเขาวนว่าตีมาอ่านดิก้อยกาตีมาอ่านดิก็ สำคัญรับสิ่งเยาค่ะเนาะ อ่าพอ วันอาทิตย์ที่ไหนส่งไปมาอ่านค่ะเนาะ พี่น้องก็จะได้ว่าใครยินหนาเสดตรงตักมาใครยินหนาเย้าอันตีอ่านดิกในก็มีเพิงเอาค่ะเนาะ อ่ามาตรงตักกูวันอันมาดัดในก็ใครยินหนาเย้าในก็มีเผยสนใจก็ได้ได้นังก็ ไว้กาคนละตั้งสาในมันดีเปียกเบืองตุ้มตื้อย้อนมาโหเจอกวนกำพอง ไว้กาลองอ่านมาทัดทางได้ไหนกวนเอาคาซ้ำเตว่าเขาคาลัดขีดลัดไปกันนำเจอลัดขีดเผอกันเนาะ อ่าไล่เจอก็ทอมไล่เจอก็กาตุ้ยต่างตีต่างตั้งซื้ออันดูเจ้าเก่าไล่เจอเจ้าในขนาดไหน การว่านการเมืองอันว่านั่นก็ มันเป็นก้นก้อยค่ะอันเฮ็ดการว่านการเมืองไหนก็มันหลู่เลยเป็นก้นก้อยค่ะอันลาอันอุบค่ะเนาะเป็นสังค่ะ <laughs> เป็นสังกันเนาะ คำในได้เขาใครมาทัดทางว่ากับปาน มือเขาก็เรียกนั่น ตาเตไล่ด้วยทีวีวันนั้นก็ย่ำมีจึงเปื้อน อ่า ตาตีไล่เข้าด้วยไหนก็ตีไล่เสียเงิน ตาตีหาเงินมากาทีวีไล่ด้วยกูคำกูวันนั้นก็เป็นรองหยาบคันเนาะมือกับปานเขาขาก็เรียก กับปานย่อมตัวเหลียวทีวีในอ่ำบ่มีเผยสนใจบ่มีเผยด้วยมันยาวค่ะ อ่า กับปาน ไอ ที Facebook กับปาน YouTube กับปานอ่าโซเชียลมีเดียค่ะเนาะ อ่าคือดัน โทรศัพท์ในพงอันว่าในไหนไถ่คู่พางพังก็ไล่ มามีดังคู่ดังหันมีดังไข่อุกลาทีเดมาไถ่ ไถ่ท่องโสเชลัดตึกชวนกันไล่หันในโลกโซเชียลในก็ไล่ กับสิบติดดอกกัน อ่าวันเฮาเมืองเฮาก็ไล่สั่งเมืองจึงไทยต่อเมืองจึงไทยกับสิบกันก็ไล่สั่งไล่กูลองลองฮะเนาะ พงว่าไหนพงอันว่าไหนโทรศัพท์อันว่าไหน คึกดวนคึกเข้มเด็ดๆบ่ขาหมอใจตื้อมันกันเนาะ อ๋อยันเบิ่นไหนกับปานกูบอกนั่นอย่าว่าตี ไล่ด้วยทีวีไล่ด้วยดังหูดังหันไล่ด้วยเยื่ออันเปิ้น ออกคุยออกงา เงาห่างเสียงสีแดงมาหนีเฮานั่นนั่นก็เปลี่ยนรองหยาบเด็ดๆอ่าเฮาคาทัดสร้างว่า อ่ามีคนโทรมาค่ะเนาะ เจอถึงก่อนะครับ <coughs> อ่า ตึกไถต้องสวดอยู่ค่ะเนาะ อ๋อย้อนไหน กับปานตัวเดียวในมันขึ้นกับไหนยาวมันขึ้นด้านไหนยาว เฮาข้ามหันดีกันเชเลยใครปันด้านถึงกันก็มีก็ไล่ ใครชี้ใครเน่ใครหลากันก็ไล่ค่ะเนาะอะไรหมด ไว้กะบนหลามาคาเดมหลากะ อ่ามังซื้อมังลองอันเฮาคามาตรงตักในใน กุนปันเฮียงเจอก็เดมีกุนที่อันปันเฮียงเจอเฮาเฮียงเจอตกก็เดมีค่ะเนาะ อ่าปันเฮียงเจอในมีหลายเมียวมังก็ในปันให้มันเฮียงเจอมันตกมังก็ปันให้ มีเฮียงเจอเสลมาตึกสวนเฮ็ดกว่าลาดกว่าอันว่านั่นขนาดเนาะ อ่ามันก็มีอยู่ โปกุลหลัดการฮักซื้อฮักคือฮักการวันการเมืองใน ตีอ่ำเมียนเจอซื้ออันอ่ำฮักซื้อฮักคือตีอ่ำเมียนเจอซื้ออันใครฮักหลังซื้อคือซื้อจัดตีอ่ำเมียนเจอซื้ออันอ่ำใครลัดความเขา ตีอ่ำเมียนเจอซื้ออันใครปกป้องซื้อคือเขาซื้อในคามาลัดเปลืองแตกเปลี่ยนปุ่งกลางไงค่ะ สังว่าพี่น้องเขาฮักซื้อฮักคืออยู่อย่าไปพิษเจอสังว่าพี่น้องเขา อ่าไปเลยฮักซื้อฮักคือก็เยื่องอันเด เอาตั้งวนเฉลยเมไปวนดูเจ้าเก่าเฉลยเมตัวเมเจอฮักซื้อฮักคืออยู่ในก็อย่าพิษเจอ ค่ะเนาะอย่าพิษเจอ อันมาลัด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 ลุยลองเปลืองกลาง ปุ่งกลางเส้นตั้งสายกลาง การทัดช้างได้มันตีจุ่มตื้อมาโหใจกวนที่เฮ็ดพี่ได้เปลือง การทัดช้างได้มันดีอ่ำเมียนหูอ่ำเมียนใจกวนที่อันอ่ำฮักซื้อคือเอามันดีอ่ำเมียนหูเมียนใจ ซื้ออันอ่ำ ใครเฮ็ดการดอนด่าซื้อคือเขาวันเมืองการใต้วันนั้นใครเฮ็ดกำใต้วันนั้นใครลัดเดมเมียนหูเมียนใจกวนซะนั่นอยู่ เอาค่ะ เตรียมต่างบรรดาถึงมากันเนาะขามาลัดกูวัน อ่ากวนเอาขาไหนไหนเจ้า อ่าเจ้าดื้อพงไหนไหนเฮามีพรดีค่ะเลย กาปานตัวเดียวไหนกวนเอาขานวลลึกลูกเจ้าค่ะ กาปานตัวเดียวไหนเฮ็ดสั่งอะไรว่านั่นไหน กลางคำมาก็โหลเลยด้วยพง ด้วยการข่าวการเงาด้วยดีอัน เป็นพรดีด้วยดีอันเฮามันโปมาสอนตัวสอนเจอเฮามันโปเป็นลองเรียกลายในส่วนตัวเจ้าเก่าเตียนเฮ็ดพิษ โหลเลยด้วยเจ้านั่นค่ะเฮานอนลึกไหนก็ให้มันบ่กึ่งตั้งข้าวยามตีเฮานอนลึก อย่าบีกะด้วยอันชี้อันนี้อันวางมิวเหลียวมังซื้อมาลองเฮาคามาไถ่ต้องสวนในเป็น อ่าครึ่งโจมองว่าโจมองว่าไหนเฮามันเมียนเจอก้นกูก็เมียนไรค่ะ เฮาเมียนเจอก้นกูก็อะไรกำกูคอนั่นเมียนไรมันเป็นความไรก้อยกะคอไรไรใจคอไรเมียนใจเลือกเอาคอนั่นกินเนื้อมีหลูบกินปลามีกังโคทัดช่างวันนั้นมันก็เดี๋ยวมีตีพิษดีเบืองอยู่ในคาก็ลัดมาดาเส อ่าลัดมาดาเสค่ะ ย้อนเบอร์สังขาลาวกับบ้านวันเมืองเฮาคาวันเหมือนไหนจื้อคือเขาเหมือนไหนอันมันอ่ำคึดดันเบอร์ไหนมีมันเป็นมาย้อนสัง จื้อคือเขาไหนเป็นจื้อคือไต ไตคือใหญ่ จื้อคือใหญ่ คิดสังอะไรเมืองใต้ว่าเขาถึงเป็นอยู่จังไหน ทัดสังด้วยกันค่ะเนาะ มันเปลี่ยนสังมันย้อนสัง ย้อนหลีกลายย้อนจะไปวนเฮาย้อนเปือหมันหน้าเฮา อ่ำยอมรับกันไรดูเจ้าเก่าพิษก็อ่ำยอมรับพิษดูเจ้าเก่า อ่า กินพิษก็อำไปยอมฮักว่าฮักว่าตัวเจ้าเก่ากินพิษตัวเจ้าเก่าลาดพิษก็ไปยอมฮักว่าตัวเจ้าเก่าลาดพิษ เจ้าไหนมีน้ำหนัก ปันเบอร์โทรมาเลยน้องเอ้ยเอาค่ะคาเดโทรหาค่ะเนาะส่งเบอร์โทรมาไว้ค่ะคาเดโทรหาคาเดลัดโตตั้งเพชรค่ะ อ่าเมียนเยาสายสองเฮาเอาค่ะเมียนเมียนทัดสร้างกันเนาะ อันส่งตุ๊กตามากะตุนมาใครส่งสื่อส่งมาค่ะสนใจ บ่ดังไก่กวดดอกกวดเข้ามาได้ดีค่ะ อ่าสนใจ โคทัดสร้างในมันใครละเจ้าไหนค่ะ อ่ากูนเฮาค่ะ เข้ามาทัดสร้างด้วย อ่าจื้อคือก็นำมีเตรียมบ้านเตรียมเมืองมีเตรียมกับกูดี อันหมอลิกหมอลายอันโล่งเหรียญกัดแขนป้าเผาปืนเอาอันคู่ลิกคู่ลายจื้อคือเปิ้นเจ้าคือเปิ้นอันหมอกามเปิ้น อ่าคู่ลิกเปิ้นในมีดังนำ กวนลักกวนเลี้ยเรานี่มีนำน่ะก้อยก็อ่ำมาปกป้องจื้อคือเขากำพองอันมาปกป้องก็มีอยู่ไว้ไม่มีน้ำเลียจื้อคือเขาในตึกคำกลุ่มคำองค์อยู่ตึกคำอยู่ในป่ายุ่งใหญ่ใช้ อ่าตึกคำอยู่ในโกหกก่อสร้างใบมีโกตีดังปัน กวนตีอันตีดังปันในก็มีอีมีอีอีออดออดไว้ โปมีอีออดมามีอีอีอีมา มีเปิ้นมายื้อตายเบียดมีเปิ้นมาพันเบียดมีเปิ้นมาคาเบียด อันเปิ้นมาคาเบียดนั่นซ้ำเป็นนอนในเนื้อเฮาหนังกัน นอนเนื้อเนื้อเฮาหนังกันเอาดังพิษเราในกับปันเปิ้นฮู้เอาดังพิษเราในเอาว่าเอาดังพิษนั่นใจ พวกว่าก้นในมันปกป้องซื่อคือก้นในมันเฮ็ดการตาวันตาเมืองเด้ๆนี่ เอาข้อมูลจังไหนก็ส่งวันผู้เขียนผู้เขียนมาปาดคอแบบยื้อแบบ พันแบบจังไหน อันไหนเป็นนอนในเนื้อเฮ็ดเป็นสร้างเป็นกำวันนำ อ่ากวนคู่กวนหันกวนเลียดไตเฮา กวนที่อันปกป้องซื่อคือวันเมืองเฮาไหนไหลลู่ไหลซุ่มย้อนกวนหักหลังซื่อคือวันเมืองมานำน่ะ อันตายอยู่ใจเมืองได้บ่ห่วง อันกาตายในล้านเสียงเข้าเสียงพักสองสามก้อนนั่นก็ ใครว่าตายย้อน ภายในกำบันนำ เจ้าสังขาวเขาเจ้าฉากย่องยอดเจ้าฉาวัดคืนนิ่มไหลลู่หล่อนกว่าย้อนหมักกองนั่นก็ ย้อนเบอร์ภายในค่ะมังจื้อมังลองใน อ่าย้อนเบอร์เฮาคาหนังพักกันเฮาหนังกันพักกัน อ่าอันหล่อนย้อนเบอร์การฮักจื้อคือวันเมืองใน เจ้าสังขาวดังยังไหลทบไหลญาเจ้าไหนก็มาก็เปลี่ยนมามีมาค่ะเนาะ เมื่อหนังขาวก็นึงมาทัดสร้างกันวันกันเมืองเจ้าไหน จื้ออัน อ่ำฮักจื้อคืออ่ำฮักวานเมืองก็เดจังค่ะอยู่ เป็นสัง กวนเอาขาในเพราะว่าฮักหลังจื้อคือแหละมาจังขึ้นจื้อคือใน อ่ำวันหนึ่งก็วันหนึ่งเบิ่นหนังก้นขุดดินสหาบไว้ มันดีขึ้นควายมันดีขึ้นทบมันดีขึ้นง่ายอยู่ กวนดีอันอ่ำฮักจื้อคืออ่ำฮักวานฮักเมืองเอา พอมาทัดสร้างไหนมีคนผ่าข้างมีคนไข่จันขา มีคนไข่เฮหูเฮตา มีคนไข่เช่ไข่นี่ ลองอันเอาพิษมาในอ่ำไข่วนเมกัน อ่าชื่อไหนครับเนาะ คาเด คาเดลัดนี้เปลืองเดียกในกบโคส่วนตัวค่ะ ลูกใจข้าในกาข้าเมืองมันกาเพียวยันกุ้งมันดี ลิกได้ก็หมออยู่บ่หมอลิกได้ก็เตรียมในลิกได้เฮา เจ้าสังขาอันอยู่ในเมืองเฮา กว่าฮอดเมืองมันวุ่นเปิ้นก็ฮู้ลิกมันฮู้กามมันมาตั้งนำอ่าเตรียมในลิกเฮาไหนก็ซื้ออันเป็นลูกเฮาหลานเฮานั้นคาเลยสอนปันอยู่ก้อยหมังก็เดเตรียมมาเตรียมมาอยู่ดีเขา คาลาดปันเฮาเจ้าไหน คาฮัดตึกชัวน่ะคาฮัดลาดอ่ะตาลูกตาหลานตาการฮักจื้อฮักคือเนี่ย ลูกยิงลูกใจคาในหมอดิกได้กูก็ค่ะ อ่าขามาลัดเนี่ยเจมาลัดละลาย <coughs> ผู้หลีกได้ก็เตรียมได้หลีกได้เขาเนี่ย เขาก็เตรียมอยู่ค่ะหลีกได้เขา ลูกยิงขาในอยู่ในเมืองไทยเนี่ยยังหมอหลีกได้ค่ะก็สอนปันค่ะ <coughs> อ๋อมาลาลง ดิกลงไล่หมอกันนายค่ะเนาะคาเดมาทัดสร้างว่า กวนเฮาขาดบุกท่าผาสาเหมือนกัน ส่งตั้งตื้อกับเฮาเหมือนกันเนี่ยในก็ทัดสร้างตัวแทงเอ็ดกันเนาะแทงลองไหลลองไหลเปิง อ่าโปเดลาเรียกว่าไต้เลยมาในเปลี่ยนของกันเนี่ยมันก็ไว้พระราตลาเหมือนเฮา นับย้ำ อ่าสังขายาหันเหมือนเฮา ตั้งเฮ็ดตั้งสร้างสองเหมือนเฮา อ่าสองเหมือนเฮาค่ะ เบิ่นเอาลีกล็อกนั้นมาใส่ดื้อดอกในจัดปานเฮาดิตาเสในจื้อคือตาเส ก้อยการลองยุ่มยำเบิ่นนั่นเปิ้นปกป้องจื้อคือเบิ่นขึ้นใหญ่มาสูงมาตาเส เบิ่นเป็นจังนั้น ไต้เฮาคะแนนเป็นจังนั้น อ่าจังไหนกันเนาะเยาก็ เจ้าสังขาเฮาในค่ะเปิงเตียกกันเนาะเขาเอาเจ้าสังขามาเตียกด้วยแทงกำ เฮาคาหันในเพชรนลายสองยามหันค่ะอันมีผู้ยิงกันนอนจอมเจ้าสังขานั่น ก้อยก็เป็นเจ้าสังขาเมืองเมืองนั้นเมืองไหนจองเฮาฮู้อ้ำฮู้ก็คู่ว่าเป็นผู้ยิงกันนอนเจ้าสังขาเฮาคันจังว่าเนเจ้าสังขาป้านั่นป้าไหน สังว่าเจ้าสังขาในวานเฮามีจูมีจู มีผู้ยิงก็อยู่จอมไหนครับดู เฮาเดว่าเฮาเดทัดสังซึ่งค่ะ สองเฮาได้ยุ่มยำค่ะอำยุ่มยำค่ะ เจ้าสังขารว่ามันเจ้าบุญตาว่าเดมีเมกันน่ะ อ่ามันเป็นจังไหน อ่ากวนเฮาคาอย่าไปว่า ตุ้ยลองอัน ว่ามัน อ่าเปลี่ยนสังขารเออเปลี่ยนยาหานั่นนี่เฮาจะเลยตุ้ยมันนั่นก็ตุ้ยตั้งเฮ็ดตั้งสั่ง จอมแทง อ่ามันเป็นจังไหนค่ะตุ้ยคาแลเมืองจึงไทยเจ้าสังขา อัน เขาใจลวนสั่งการเสได้เอาตัวคอก็มีมเจ้าค่ะเปิ้นเป็นนั่นค่ะปักเปิงเมืองเปิ้น อ่าปักเปิงเมืองเขาก็โดนนั่นนะคะค่ะบ่ว่าเจ้าสังขาและมีเมียในผมเกี่ยวกับดีเกี่ยวกับว่าในเมือง เสียเมืองค่ะ อ๋อมันเป็นจังนั้น อ่าเฮาคาทัดสร้างกันในก็โดนนั่นน่ะบ่ว่าจื้อคือเขาในนับยำปุกท่าภาษาเหมือนกันเออ บ่เปิ้นมาเปี้ยกินเจ้าคือเด้ อ่าซ้ำว่า เออวัวเฮากามเฮา พวกเขาตอบแทนเปิ้นซ้ำว่าอ่ากูตกงาลายเออกูมันผิดเออนี่ฮะ มันเปิ้นจังได๋ก็การทัดช้างได้ก็ตอนนั้นพวกเปิ้นวางเฮามาซ้ำว่าว่าไรพวกเขาตอบเปิ้นกว่าซ้ำว่า อ่าเฮาหันเฮาเป็นกามเกโตจังได๋ก็มีคั่นน่ะ อ่าเกโต อ่าเกโตวิโหจังได๋ก็มีคั่นน่ะเนาะกวนเฮาคั่นน่ะดิใครว่าจังได๋ครับ คำ คำเนอเหลอใครเยา ปอ คำเนอ มัน ใครเยาค่ะใจช่อง <laughs> อ๋อค่ะ อ๋อค่ะยินจวมบันแห้งอยู่ค่ะ เสียงอ่อนทุ่งปงอ๋อค่ะยินดีค่ะเสียงอ่อน อ่าข้าวยำในมันปัน มันปันเฮาว่า โกในมันหลุเหตุการณ์เออเกาเดตืดจันข้าวยำให้มันปันมาแทงเอ็ดในกำไรค่ะ ด้วยค่ะแลรับสิ่งมาเอาค่ะนะ ข้าวยำตอนดาเดลาจาข้าวยำตอนดาเดดึกชวนข้าวยำตอนดาเดดูเดลองข้าวยำตอนดาเดการดีข้าวยำตอนแดดแต่ดึกชวนดากวนเฮาค่ะบองใจใน บ่เฮาตึกหลีเลือกข้าวยำบ่เฮาตึกเดเลือกว่าเมื่อไรเจ้าเก่าคู่มาจ่องไกวมาตึกชวนเจ้าเก่าเลียดไม้หนาเย้าในจ่องไกวมาลัด ไปข้าวยำเจ้านั่นเนี่ย จัดหนาบนก็ ไปหันไปเปลี่ยนค่ะ ย้อนเบอร์สังย้อนเบอร์เฮาข้ามมงหันน่ะจัดน่ะ จัดในวันนั้นเฮาข้าก็มีข้ายามอ่ะแต่เตลีเพียนอ่องจันจอมดีเด่นนะ อ่าก้อยกาฮู้ไรจึงหือก็มาลัดจึงนั้น การตึกโซในบ่คามาลัดลองอันเปลืองเปลี่ยนเตมีเตในกำพองในยอมรับ เฮ็ดสังเลยว่ายอมรับใน การทัดช้างในเหมือนหนังกวนในคืนเฮาก็ป้อมเฮ็ดดีในเฮาโหลได้ทัดช้างแถมเจ้าค่ะลูกเฮาแก้วเมียเฮาแก้ว ปอเฮามีเฮาก็แก้ว ป้อมหลีโหลได้ทัดช้างเฮา มันเป็นปอเฮาเออกะกินเหล้าเมาดาสีกะสูยากูขึ้นจับหินยาหินเหล้าใน อันไหนจื้อในของลูกมีบุญพรทัดช้างอ่ะ บุญพรลูกทัดช้างนั่นเด็ทัดช้างว่าเออปอเฮาหลีเยอะเนอหลีกือเดอหลีเดือ จื้อในนั่นค่ะน่ะขอทัดช้างไว้การลองอันเขาที่เอาเอามันอยู่ที่เขา โคทัดช้างการจื้อคือในก็ตัวนั้นเนาะ อ่า เฮามีเออจื้อคือเจ้าคือกุนเฮาเต้นนำเอออ่านโหล้านโหเสียน่ะ ไว้ก็อันจอยแถมจื้อคือนั่นไปมีโหล้านโหเสียน ไปตื่นกันไปพร้อมกันไปไล่ใจกันแล้วเขาเป็นมาจังไหนลองไล่ใจกันนั่นไหนมีดีแล้วไหนมีลองอันเชกันไหนไล่ใจน่ะ อ่าเพราะว่าทัดช้างไหนเมียนอกเมียนใจเจ้าเก่าอิดออดอิดอีไหนอันเจ้าเก่าเฮ็ดพี่ดำพี่ไหนทัดช้างขึ้นหนูเจ้าเก่ากับทัดช้างบนมีอยู่แล้ว อ่าทัดช้างเปิ้นอ่ำทัดช้างตัวเฮาไหน อ่ำมีอีสังเดดีมากค่ะ กวนเอาค่ะไหน วนด้วยค่ะแลบ่ตั้งหันถึงเหมือนกัน กูลองลองอันพิษเปียก พิษเพียกเตียกจัดโอนอันมัวมีเนอโลกกำผาเนี่ย ย้อนตั้งหันถึงเหมือนกันละลายครับ มันย้อนสัง มันย้อนว่ามันห่างเลียมันย้อนว่ามันห่างจ้าเลยพิษกันนั่นจ้ะครับ เจ้าสังขายาหันหนังกันก็อ่ำแม่นกันก็สองมีมีค่ะ ฮะ ตับซึกหนังกันก็อ่ำแม่นกันก็สองมีมีมจ้ะค่ะ อ่า จุ่มกุนหนุ่ม ในเมืองไทยหนังกันก็อ่ำแม่นกันสองมีมีค่ะเนาะ แลหันมาแลยินมาค่ะ อ่าจุ่มจะกะจุ่มยังไงอันจุ่มมันนำในย้อนเบอร์สังย้อนเบอร์ว่าตั้งวนเหมือนกันลองเฮ็ดเฮ็ดเหมือนกัน ลองอ่ำยอมหับกันแลมันจ่องจุ่มมันจ่องนำมา จื่อคือในกะคาในกอตอนนั้นแล้วย้อนเบอร์ว่าตั้งวนเฮาขานั้นมันเหมือนกัน มันก็ห้ามใครสู้เอาลองง่ายเสียเลยไลมามันก็ซ้ำขามหยาบขามตู้ฆ่าเสียเลยเฮาบ่ไลมา อ่ามันก็ซ้ำ ใครก็อยู่ในเกกลางเปิ้นเสียเลยบ่ไลเกี่ยวไลมวนนั่นก็อ่ำวนตาสังอ่ำวนตาสัง บ่บนมาลาดคัดหูคัดตางก็ใครซี่ใครนี่ใครว่าใครหลาย ไปใครเอาลองตั้งพิษเปิ้น กว่านี้ ซื้ออันเปิ้นอ่ำฮักซื้อคือนั่นเทียงไง มันเป็นเรื่องในมานำน่ะ เมียนมัน อย่างนั้น เมียน มันเตะขะปัญญา อย่างนี้เมียนมันใช่ไหมได้ อ๋อค่ะ ยินจมปัญญา แหงอยู่กูข้าวยามค่ะอ๋อค่ะ เตรียมมาค่ะเนาะพี่น้องเออส่งค่ะ เตรียมมาค่ะเนาะเตรียมมาค่ะ พอหลามาได้ลีใหญ่เพื่อนค่ะเนาะหลากันป้องกันเช่นี่กันใน Facebook ในลองไรใครเนี่ย อ่าพี่น้องเขามีอยู่สิบแปดก้อค่ะเนาะมาส่งค่ะรับสิ่งเนาะค่ะ ใครลาในมีดังนำค่ะเนี่ย มือพงมือคือว่าดีมาปัดได้ดีค่ะมาส่งค่ะ